8 โมงเช้า18นะครับมาวันนี้ต้องขอบอกนะฮะว่าเราสี่คนเนี่ยรู้สึกคึกคักเป็นพิเศษ วันศุกร์ทีไรแล้วมันจะรู้สึกมีความสุขทุกที
เพราะ
ถูกต้องครับ
เหมือนกับพรุ่งนี้จะได้พัก
อืม
จริงๆ
โอ้พี่ยังต้องทำงานอยู่เลยเสาร์อาทิตย์เล่นละคร
อ้าว เล่นละคร
อ๋อเหรอ
โอ้ถ่ายละคร
พวกนี้ฝั่งนี้เขารับจ็อบนะ
ไม่เออ
สอง
ไม่ใช่เรียกจ็อบแต่อยากแหมใช่ไหม
นี่แต่แบบว่าเมื่อก่อนหนูวิ่งรับงานใช่ไหมนี่บอกมดดำจะวิ่งรับงานบ้านโดนยึดเหรอบอกเออก็จริงอ่ะ
เออเหมือนอย่างนั้นไม่แล้วพี่ยังต้องสร้างแบรนด์
แต่พี่ตั๊กเนี่ยเขา
ต้องสร้างแบรนด์
อ๋อ
enjoy ในการเข้า
enjoy
ไม่ได้ enjoy ไม่
กอง
enjoy แต่สร้างแบรนด์ไงเรามีแบรนด์เราก็ต้องทำเนาะ
อืม
ช่วงนี้ไม่มีเปิดแผ่นป้ายเหรอครับ
เอ้ย
ไม่มี
ไม่มีแล้วไม่เปิดแผ่นป้าย
ไม่เปิดแล้ว
ถ้ารายการไหนต้องการให้ สาวๆเปิดแผ่นป้ายคุณตั๊กยังว่างอยู่นะ
โอ๊ยไม่เอาแล้ว
เมื่อวานนี้ต้องบอกว่ามีข่าวสุดแปลกจากประเทศซาอุอยากเล่าให้คุณผู้ชมฟังมากครับ
อืม
เออเออ
คือเมื่อทางตำรวจศาสนาเนี่ยของซาอุเนี่ยคือสั่งเนรเทศเลยนะฮะ
โอ้โห
ครับ
สามหนุ่มชาวสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
อ่า
โอ้โห
UAE นั่นแหละเดี๋ยวขอ
นี่
ดูสิ
ดูภาพหน่อยนี่
โอ้โห
ผมก็ไม่แน่ใจว่าสามหนุ่มที่ว่าเนี่ยทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้นะฮะคือเขาอยากจะเนรเทศออกจากประเทศเพราะว่าหล่อเกินไป
ในประเทศทำไม อ๋อ
เหรอ
คือเขาว่าง่ายๆคืออาจจะทำให้สาวในประเทศเนี่ย
อืมอืม
คลั่งไคล้ อย่าลืมว่าสาวซาอุนี่จะมีการโพกผ้า
เขาจะเออ
ถ้า
อ๋อปิดหน้าหมดเลย
ปิดหน้า
เขาไม่ให้เห็นหน้าเขาให้เห็นแต่ตา
เป็น
จริงเหรอ
อ๋อ
ก็ใส่ชุดดำๆคลุมไงนะไง
อ๋อ
อ๋อ
เวลาเขามากรุงเทพเขาก็คลุม
ต้องบอ กว่าชายทั้ง3 คนนี้เนี่ยเป็นตัวแทนนะครับขอย้ำว่าเป็นตัวแทนด้านการแสดงศิลปะ
แล้ว ยังไง
อืม
ของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
ครับ
ที่ได้มาร่วมงานเทศกาลด้านมรดกและวัฒนธรรมของซาอุดิอาระเบีย
อืม
อืม
จัดขึ้นในกรุงริยาดนะฮะแต่ปรากฏว่ายังไม่ทันที่พวกเขาจะได้ร่วมงานก็ถูกตำรวจศาสนา
ริยัด
จับตัว
อืม
เหรอ
ส่งให้แก่สำนักงาน ส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับ ส่งเสริมศีลธรรมและการป้องกันการกระทำผิดซะก่อนเพื่อให้ส่งพวกเขากลับประเทศเนื่องจากชายทั้ง3หน้าตาหล่อเหลาเกินไป
โอ้โห
อาจทำให้สาวๆเนี่ยชาวซาอุในงานตกหลุมรักพวกเขาได้
อืม
นะครับขอให้ข้อมูลก่อนนิดนึงว่าซาอุเนี่ยเป็นชาติที่เคร่งศาสนาใช่ไหมมดดำ
เคร่ง เคร่งสุดๆเคร่งศาสนาสุดๆแล้วก็
อืม อนุรักษ์นิยมด้วย
และยังไงต่อ
อนุรักษ์นิยม
อืม
ถ้าอนุรักษ์นิยมคืออย่างที่บอกนะครับว่าการที่ผู้หญิงจะไปมีปฏิสัมพันธ์
ฮะฮะ
กับชายที่ไม่ใช่เครือญาติหรือสามีนั้น
ครับ
เป็นเรื่องที่ต้องห้ามและยังคงจำกัดสิทธิของผู้หญิงในด้านอื่นๆอีกด้วยนะฮะ
ครับ
อ่า
จริงๆ
แต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะพี่ตั๊ก
เรื่องการเมืองใช่ไหม
แต่ไม่คือแ
อืม
ไม่แต่
ต่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเป็นการเมืองหรือเปล่านะผมว่านะเท่าที่ผมศึกษาเรื่องนี้
เออ
ให้พี่วิเคราะห์นะเขาแต่งตัวอย่างนี้หรือเราไปแต่งเติมเขา
ครับพี่
เขาแต่งอย่างนี้อยู่แล้วคือมันเป็นโปสเตอร์
โอ้เขาก็ควรจะเชิญไปแหละ ไม่ได
ก็ผู้ห้ญิ
แล้วมัน
งยังห้ามเห็นให้เห็นแต่ตา
เพราะว่ามันโอ้โห
คือต้อง
น่ะใช่ไหม
คือมันมีที่มา
มีที่มา
อาจจะเป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาในการไล่ผู้หญิงคนหนึ่งออกจากประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
อืม
เพราะอะไรครับ
ลึกๆแล้วเนี่ย อาจจะเป็นการแก้แค้นหรือเปล่าคือเป็นเหมือนทูตวัฒนธรรมอย่างนี้ดีกว่า
เออ อ๋อ
อ๋อ
ฮะ
ทาง UAE ก็มีการไล่กับซาอุบ้างทางซาอุก็เลยเหมือนล้างแค้นอะไรเงี้ยไม่ทราบ
ไม่มั้ง เออ
ครับ
เออไม่ออกความเห็นดีกว่าเรื่องแบบนี้นะเราอย่าออกความเห็น
เรื่องนี้เราไม่ออกความเห็นแต่ฟังข่าวนี้แล้วมันแปลกดีเนาะ
เราอย่าออกความเห็น
หรือเป็นเพราะใส่กางเกงในหรือเปล่า
ไม่แน่
ไม่แต่ให้พี่วิเคราะห์ว่าเป็นกลางๆพี่ว่าเขาแต่ง
เพราะจริงๆ
แต่สามคนที่เป็นนายแบบชัวร์คุณดูสิ
ตัวเยอะ
ในแบบ
นี่ไม่ใช่นักการเมืองแน่นอนก็คือเป็นนักแสดงว่าง่าย
ก็คิดดีๆนะขนาดผู้หญิงอ่ะยังไม่ไอเห็นแต่ลูกตาจริงๆอ่ะ
อืม
มาเมืองไทยก็ยังต้องใส่คลุมทั้งชุดเห็นไหมใส่เห็นแต่ลูกตา
อ่ะเข้าเรื่อง
โอ้โห
ครับ
จากเรื่องนี้ทำให้ผมอยากตั้งประเด็นดีเบตขึ้นมาแล้วครับว่า
อืมอืม
ถ้ามีคนหน้าตาดีมาคุยกับแฟนของเราเนี่ยนะครับ แจ็ค
ครับบอสครับ
แจ็คก่อนละกัน
คุณจะยอมให้เขาคุยกันต่อหรือไม่นะเราจะมีการจับเวลาคนละ30วิผมขอเริ่มก่อนดีกว่าวันนี้
ได้ครับ ได้เลยครับบอสครับ
เออ
น้อยใจมากผมต้องเป็นคนสุดท้ายทุกทีเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องจับเวลา
คุณ
คุยนี่คุยขนาดไหน
อะไรนะ
คุยขนาดไหน
คือเรามองเห็นว่า
อ่า
คุยตรงไหน
แฟนเราไปคุยกับคนหน้าตาดีอยู่ข้างๆนี่แหละ
ลึกลับเข้าซอกเข้า
แค่คุยแค่คุยเฉย
มาคุยเฉยๆ
มุมเข้าหลืบหรือเปล่า
แค่คุย
ไม่มีอะไรกันแค่คุย
โอเค
อ่า
เฉยๆ
จบ
คุณจะยอมให้เขาคุยต่อหรือไม่
อืม
ฮะ
นะครับ
ใครเอ้าวุฒินี่ก่อนไงวู้ดดี้ก่อน
คุณสั่งจับเวลา
เอาโอเค <laughs> เริ่ม
ผม จะ ไม่ให้เขาคุยเด็ดขาด
อ่า
ไม่มีวันถ้ามีหนึ่งก็ต้องมี
โรคจิต
ทำไมอ่ะ
สอง
อ่า
มีสองก็ต้องมีสามเอาง่ายๆคือกันไว้ก่อนดีกว่าแก้นะครับ
อ่า
คือไม่แน่ถ้าเกิดปล่อยเขาคุยไปก็อาจจะมีการสปาก็ได้
โอ้
ว่าด้วยนิสัยของวู้ดดี้เนี่ยผมเป็นคนขี้ระแวงอยู่แล้ว
อ่า
แล้วผมคิดว่าคนหน้าตาดีคุยกันแฟนผมเป็นคนหน้าตาดี
ฮะ
และผู้ชายคนนั้นก็คงจะหน้าตาดีด้วย
ครับ
ดังนั้นแฟนเราถ้าคุยกับเขาก็คงจะรู้สึกอาจจะอิน คนที่หน้าตาดีคุยกันเนี่ยมันมีโอกาสมีความเสี่ยงที่เขาจะไปคุยกันต่อ
โอ้ย
เออ
ตัดไฟแต่ต้นลม
โอ้โห จบแล้ว
โอ้โห
คนต่อมาคุณม
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยววู้ดดี้ขี้หึงนะ
โรคจิตโรคจิตไม่ได้ขี้หึงโรคจิต
โอ้เหรอโรคจิตเหรอ
<laughs> รอเจ๊ดีกว่าเจ๊อะ
จิต
ผมโรคจิตเหรอ
เออ
อ่ะผมอยากฟังคุณบ้าง
เออเอาสิ
เออ
ผมอยากฟังมดดำคชาภาบ้าง
เอาสิ
ให้เวลาคุณ30วินาทีเชิญครับมดดำ
ยอมคนเราแหมมันจะคันที่ไหนมันก็คันได้นึกออกป่ะไม่ใช่เจอกันปุ๊บอู้แล้วคันเลยมันก็ไม่ใช่คนเราในสังคมมันมีคนหน้าตาดีๆเยอะแยะมันจะ
เออ
อ่า
ต้องแบบว่าไปประสานกันอะไรกันอย่างนี้ก็ต้องให้แฟนตัวเองอยู่ที่บ้านเฉยๆไม่ต้องไปพูดคุยกับใคร
อื ม
ถ้าคนจะคันมันก็คันได้อีกอย่างหนึ่งคุณนะถ้าสมมติคุณไม่ยอมให้แฟนคุณไปเจอใครเลยแสดงว่าคุณหน้าตาอัปรักษ์มากเลยเหรอถึงกลัวขนาดนั้นถึงนอยว่าอู้ยของเราจะต้องไปให้คนอื่นเขาระวังคนอื่นเขากินอย่าโรคจิตคนเรามันจะต้องแบ่งปันในสังคมมันก็ต้องมีทั้งดีทั้งไม่ดีเราต้องมั่นใจด้วยว่าเราก็ไม่ได้น่าเกลียด
โอ้โห
อ๋อ
โอ้ย
ช่วงนี้เป็นช่วงด่าข้าพเจ้าเต็มๆนะครับ
เออ
ต่อมาคุณมยุราเชิญครับ
อ้อเลย ยอมค่ะ
อืม
เพราะว่าด้วยนิสัยตัวเองเนี่ยเป็นคนพี่เป็นคนไม่ขี้หึง แล้วถ้าการคุยกันเนี่ยแล้วเรามองเห็นเนี่ยเราก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะเพราะว่าเราก็ต้องเปิดใจนะคะเราก็ต้องมั่นใจตัวเองว่าเอ้ยเราก็ต้องมีดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะไปคุยเขาคงไม่ทำอะไรกันต่อ
ครับ อ่า
นะเราต้องเชื่อใจ ในคนของเรานะคะเพราะงั้นถ้าสมมุติว่าคุยเนี่ยขอให้ดูอยู่ในสายตา
ครับ
แต่ถ้าจะไปต่อเนื่องอย่างอื่นเนี่ยอันนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แต่ด้วยจริง
อืม
ๆ แล้วตัวเองเนี่ยยอม เพราะว่ายอมมาตลอดแล้ว
นี่
หลาย ๆ เรื่องก็ยอมมาตลอดแล้ว
นี่
เพราะฉะนั้นขอยอมต่อขอยอมต่อฮะ
SMS ส่งเข้ามาด้วยนะครับว่าคุย SMS คุยบอกว่าคุยได้อย่านานถ้านานมีตาย
โอ้
โอ้โห
ใครอะ
ห
หมดเวลายัง
หมดแล้วพี่
อุ้ยหมดไปแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ
หมดนานแล้วแหละฮะ
ว่าใครเหรอ
บ่าเขาไม่ได้ว่าใครครับเขาไม่ได้ว่าเขา
มีตาย
เขาแสดงความคิดเห็น
แสดงความคิดเห็นเฉย
อ๋อ
แอมแอม
พี่ตั๊กเป็นคนหน่อยนะ
แอม
น้อยน้อย
ๆหน่อยมากมอยน้อยกับผมไม่ขอบอกคุณแจ็ค
แอม
ป้าย
ขอโทษนะครับบอสผมยอมครับผม
เออ
เออ
เพราะผมมีความรู้สึกว่า
เอ้า
คนเราเนี่ย
โกหก
ผมหน้าตาดีอยู่แล้วแล้วผมรู้สึกว่าถ้าบิ้ว
โกหก
หน้าตาดี
จะคุยกับคนหล่อเงี้ยคือมันก็ไม่ต่างกันเพราะเราก็หน้าตาดีอยู่แล้วไง
อะไรนะ ขอแทรกหน้าตาดี
และอีกอย่างหนึ่งผมบอกให้
ไอ้ก็ไม่ใส่ก็ไม่ใส่
คนหล่อทุกวันนี้เนี่ยเป็นตุ๊ดเยอะมาก
ว้าย
จริงๆแล้วผมก็ไม่กลัวด้วยว่าแฟนเราเนี่ยจะไปยุ่งกับคนนู้นคนนี้
น้องบิว
เออ
ถูกต้องและเราที่สำคัญคือคนหล่อเนี่ยเขามีความสามารถน้อยในแง่เกี่ยวกับว่า
โถ
การเล่นแบบคือเขาเรียกว่าอะไรอะ
โอ้โอ้
เล่นอะไร
หล่ออย่างเดียวแล้วแบบว่าไม่อร่อยอะ
โอ้
จริง
ไอ้อ้วน
ไม่เกี่ยวกันเลย
ๆจริงๆ
ไม่
นะครับ
ผมว่าคนอ้วนน่ะ
เกี่ยวกันเลย
วันนี้ผมล้อมรอบไปด้วยคนโกหกนะครับคุณ
ตอนนี้กำลังมา
ไม่พี่เปล่านะพี่ยอมพี่ยอม
ผู้ชม นะฮะ คุณถ้าคุณหนุ่ยไปคุยกับนางสาวไทยคุณตั๊กคงยอมเหรอครับคุณผู้ชม
ยอม ยอม
โอ้โห
ยอมแต่ต้องพูดต่อว่า
คุยกันสักครึ่ง
อ่า
แต่
ชั่วโมงระหว่างที่คุณตั๊กยืนอยู่ตรง
อ๋ออันนี้ต้องลากกันมาแล้วแหละไม่ถึงได้บอกว่ายอมประมาณไหนถ้ายอมเราก็ต้องอยู่ในสายตา
ครึ่งชั่วโมงหยุดคุยกันครึ่งชั่วโมงคุณยอมไหม
เออ
ครึ่งชั่วโมงเหรอขอคิดดูก่อน
เอาจริงๆคนเรามันจะคันที่ไหนมันก็คัน
ถ้าแสบอยู่ตรงไหนก็แสบ
วันนี้เราจะพูดถึงคุณบี้ KPN สมมติว่าบี้คุยกับน้องบิวแฟนคุณเนี่ยครึ่งชั่วโมงคุณจะยอมไหม
ผมตบบี้เลยจริง
สุดท้ายแล้วลึกๆเนี่ยมนุษย์เราถ้าเราคบกับใครบางคนเราไม่มีวันยอมอยู่แล้วอย่าโกหก
พี่รอแล้ว
เออ
ตัวเอง
เหรอ
มดดำเขาไม่มีแฟนไง
เออไม่เคยมีแฟน
เขา ที่พูดมาเนี่ยก็
ไม่เคยมีแฟน
กัดผมอย่างเดียว
เหรอ
อย่าปากเสียไอ้อ้วน
จะจ่ายจ่ายไหม
ทางบ้านเนี่ยเข้าใจหัวอกวูดดี้เป็นอย่างดีบางคนส่ง SMS มา
อ่า
ไม่เดี๋ยว
บอกว่า ไม่ให้คุยเด็ดขาดตัดไฟตั้งแต่ต้นลมถูกต้องครับ
แล้วทำไง อ่ะผลักเขาออกไปเหรอ
ไม่ได้ผลักเราก็ยืนข้างๆ
อุ้ย
อ๋อยืน
มันจะไปแจ๋เกินหรือเปล่า
จริงเหรอบอสถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วเราก็หอมแฟนเราแล้วเราก็ยืน
พี่ยืนอยู่โอ๊ยพี่ไม่เคยทำ
ไม่ทราบว่า
เหรอ
คุยเรื่องอะไรกันอยู่เหรอครับ
พี่หน่อยพี่หน่อยพี่นี่
ไม่ทราบว่าคุยเรื่องอะไรกันอยู่เหรอครับมันต้องประมาณนี้
พี่หน่อย
เหรอ
อ่า
เอ้ยอยากทำบ้างอ่ะทำไงอ่ะ
เข้าไปเกาะคุณหนุ่ยเลยอย่างนี้
เหรอ
ที่รักจ้า
ทำอะไรเหรอกัน
กลับบ้านกันหน่อยไหมจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
สมมติผมหน้าตาดีอะ
ทำไม่เป็น
โอ้
แล้วผมคุยกับพี่
อ่ะ
สมมติอะไรที่มัน
อยู่เงี้ย
พอแล้ว
เป็นไปได้หน่อยได้ไหมสมมติอะไรที่มันไกลตัวเองอุ้ย
ผมหน้าตาดีอะพี่หนุ่ยหึงเปล่า ตัวเองวันนี้ว่างไหมเนี่ยไปกับเขาเปล่า
เหรอ
พี่หนุ่ยคงไม่หึงอะแจ็ค
จริงเหรอพี่
เออพี่หนุ่ยไม่หึงพี่หนุ่ยเป็นคนไม่หึง
ไม่ควรจะตลกด้วยแหละ
นี่พูดจนประสาทเสียไปหมดแล้ว
เหรอ
พี่ขอสรุปนิดนึงขอสรุปนิดนึงนะครับ
จริงๆ สรุปว่า
ผมว่าเนี่ยนะฮะ
เอาให้จบเอาเร็วๆ
คนเรา
เดี๋ยวก่อน
เอาให้จบอันนั้นไงผมว่ายังไง
ขอเรียบเรียงคำพูดก่อน
เออ
ผมว่าคนเราเนี่ยจะคบกันเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา
อ่า
อืม
อืม
ที่เราจะมองที่หน้าตาเป็นอันดับแรก
อ๋อก็แน่นอนอยู่แล้ว
แต่คนเราเลือกเกิดไม่ได้
ครับ
นะฮะเกิดมาก็อาจจะสวยหล่อแตกต่างกัน
อืมทำไมอ่ะ
ศัลยกรรมช่วยได้
อันนั้นมันเป็นชีวิตของคุณไม่ใช่ของเราสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราควรมองก็คือจิตใจของเขามากกว่า
โอ้ยตายแล้วทฤษฎีจิตใจอีกแล้ว
ใครที่เราอยู่ด้วยและสบายใจและอยู่กับเขาแล้วเราคือคนสำคัญของ
อืม
โอ
เขาแค่นั้นก็เพียงพอสำหรับความรักแล้ว
้ โธ
เออ
่